เลย โอ้ย โอ้ไม่โว้ยวัว นี่เจอทนายเขาหน่อย อุ้ยเดี๋ยวก็ เฮ้ยกระเป๋าอะไรตกวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเขาเสียงคอกเกอร์ โอ้เสียงคอกเกอร์ตกใจ โอ้ย ว้าวโอ้โห คอกเกอร์โอ้ระวังระวังคอกเกอร์เตะ โอ้ บินโอ้ย เรามานอนด้วยกัน เยี่ยม
Hey, thanks.
โอ้โอ้ โอ้ย แม็กหมดอีกเวรกรรมกู โอ้ มันหนีนะธนาคารไม่เรามันหนีนะตรงนี้ แล้วใครมันเลเวอร์ช็อตแล้วมันใคร โอ้โห
Hey, thanks, brother.
เฮ้ยมันเอาถุงมาจากไหนวะ เฮ้ย โหว่ะไอ้เหี้ยดูถุงดิ อาร์มอแบ็กนี่ไหนเยี่ยม อะไร โอ้ โอ้ยคอกเกอร์นี่คอกเกอร์คอกเกอร์อู้ โอ้โหคอกเกอร์หน้ากูอีทำไปเลย โอ้นี่ เฮ้ย มันยังว่ายิงตำรวจตายได้ นะ เฮ้ยแป๊บแป๊บ กูเริ่มเงิบแล้ว เฮ้ย ยิงตำรวจตายได้กระเป๋าเนี่ยนะ ไอ้เหี้ย เวอร์ว่ะ กระเป๋าอะไรวะด้วน กระเป๋าเงิน ใครมันยิงกูเนี่ย กระเป๋าเงิน ช่างมัน ก็ไม่มั่นใจนะครับว่า โอ้ย ตกใจว่ะ โอ้เฮ้ยมึงมาช่วยกูบ้างเลย โอ้ แม่ง เฮ้ย ตกใจแทบตายอ่ะ เฮ้ยเงินโอ้โห sniper เนี่ยแอบในกล้อง ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอ่ะตีตำรวจอ้าว เฮ้ยเงินเฮ้ยกล้องเก็บไม่ได้ช่างมัน โอ้โหตังครับ โอ้อันหนึ่ง200,000 งานเข้าเลย นี่มันหยิบจะหมดเลยเนี่ย เฮ้ย
Okay, that's enough. Get the recording and let's get out of here. Gear up. We got a badass police force coming in.
อะไรวะไม่เลิกอ่ะไม่ว้าว ไม่เติมแม็ก ไม่เลิก เอาแล้วกูยิงเล่นทำไมวะ ยิงกูยิงตบต่อยตบ มึงจะยิงหลบยิงหลบยิงหลบแม็กบัตโอ้ โดนแจมครับพี่น้อง ทำไมมันต้องมาแจมกูด้วย โอ้ย บาบู เงียบแบบอู้โอ้ย3 ล้าน3 ล้านAmazing Thailand ครับ มัน Amazing ก็ใครมันมาลุมไอ้นี่เจอตัวแล้ว โอ้ จะตายแล้วเนี่ย จอเทาแล้ว ยิงยิง ไม่อยู่แล้วอู้ เลือดกู โอ้ย จอเทาแล้ว โอ้ดูถุงเงินดิ เนี่ยเก็บหมดไม่ได้ชาติเนี้ย มันคือโปรหรืออะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ดูครับ ยิงตำรวจตายได้เงิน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 โอ้ยไม่ตายไม่อยากตายไม่อยากตาย เออรอด เนี่ยถุงนึงมันได้ทั้ง200,000อ่ะ เฮ้ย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 อ๋อ เชื่อเลย ตายเนี้ยได้ตังค์เป็นล้านครับ ผมก็เก็บอยู่เงี้ยมึงรวยอ่ะเออมึงรวยแน่ พวกผมรวยอ่ะ ใครเป็นโปวะยิงตำรวจตายดรอปกระเป๋าเงิน ผมเป็นอะไรที่ Amazing มันโปรหรือกิจกรรมของเกมก็ไม่รู้นะ ดูเก็บไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยดูแมป โอ้ แมปแม่ง ทำไมไม่คุณไม่เอาโกงเก็บตังค์ไว้ละครับ โอ้โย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 อย่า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  โอ้ดูถุงเงินเดินได้ ที่จะไม่ยิงเลย ทุกคนเรามาเนี่ย เก็บอ้าว อุ้ยยิงหัวยิงหัวแน่ดอกกระเป๋าแล้ว อะไรวะ ไม่ไหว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  กระเป๋ามันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เอาเสียงอะไรอะไรเครื่องพังเหรอโอ้ดูยิงดูยิงโอ้ยิง กระเป๋าดรอปด้วย กูเก็บไปเก็บแล้ว โอ้กระเป๋าหายหมดแมปเลย ช่างแม่งเอาเดี๋ยว ดูตังครับ ดูอันที่สองนะครับเนี่ยอันเนี้ยแบ็คร้อยเทม โอ้110 ล้าน โอ้ รวยรวย รวยรวยรวย26 ล้าน โอ้สุดยอด มันจะโปรยไหนวะเนี่ย รวยครับรวยละกู รวยรวยรวย ไม่รู้หน้ากาก โอ้อันนี้มีแล้วว่ะ เอาครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ มาถ่ายอะไรเล่นๆไม่รู้เออบ๊ายบาย